ไมล์70,000 โลครับ Isuzu MU-X 3.0 นี่ครับ คันนี้ตัว Ultimate ปี 2020 ครับ ได้ไมล์70,000 โล สภาพเดิมสวยนะครับ อันนี้กำลังปรับสภาพอยู่นะครับ ถอดเบาะออกทั้งหมดนะทำการสปาด้านในให้หมดเลยนะครับ ได้พวงมาลัย multifunction ครับ เกียร์ paddle shift ปรับ speed ที่พวงมาลัยได้นะครับ จอกลาง touch screen นะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ จังหวะครบหมดนะฮะคันนี้ เดิมๆทุกจุดนะครับ มีจัดทรงรองล้อมาให้พร้อมนะครับ ได้ตัวคู่มงคู่มือต่างๆเดิมๆโรงงานหมดนะครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮครับ สันเหลี่ยมตัวรถคมสวยเดิมทุกจุดครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆเซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4 นะครับ คันนี้สวยๆไมล์70,000 โลเท่านั้น ถ้าสนใจนี่ครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมพาดูละเอียดทุกซอกทุกมุมทุกจุดเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยเม็ดองเม็ดอาร์ผมแกะให้ดูหมดนะครับ ติดตามชมให้จบนะครับ ตัดสินใจซื้อได้แน่นอน ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้พามาชม Isuzu MU-X ครับคันนี้ 3.0 นะครับ เป็น Ultimate นะฮะปี 2020 นะครับผมฟังก์ชันครบครบเลยคันนี้นะฮะ จัดทรงลงล้อมให้หล่อๆเจ้าของเดิมนะครับ แล้วดูดอกยางเหลือๆเลยคุณผู้ชม ยางเต็มๆนะครับ สภาพสวยเดิมกริบครับคันนี้นะ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์นะฮะซอยสุวินทวงศ์46 คุณดูด้านหลังเนี่ยเป็นรถตู้จอดเรียงรายกันแบบนี้คุณผู้ชม พิเศษมากรถตู้เนี่ย ผมเห็นอยู่คันหนึ่งน่ายาวน่าสนใจมากนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่1,080,000 บาทนะครับ แล้วก็ หน้าป้ายเนี่ยลดราคานะครับเหลือ1,40,000 บาทนะ แต่อันนี้กระซิบนะ ผมบอกเลยว่าติดต่อผมมานะฮะเอาไปเลยครับ 990,000 พอนะฮะพิเศษมากนะครับผมมาเดี๋ยวพาชมคันนี้นะครับ Isuzu MU-X ครับ13.0นะฮะ3.0 Ultimate นะครับสภาพเดิมสวยกริบเลยนะครับ คันนี้ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะ ที่เพชรยนต์มีดอกเบี้ยพิเศษคุณผู้ชมนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 2.10 เท่านั้นนะครับ พิเศษมากนะ มาเดี๋ยวพาดูคันนี้เลยดีกว่านะครับผม ไฟหน้าครับสายสายเงาเงาคุณผู้ชมมาพร้อมกับไฟ Daytime Daylight นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นี่นะครับของ Isuzu ตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นของเดิมตรงรุ่นนะฮะ เดิมๆหมดนะครับแก้มด้านข้างต่างๆแนบชิดสนิทนะครับตรงซุ้มล้อต่างๆคมชัดสวยนะครับ จัดทรงลงล้อมาให้เป็นการยกนะฮะ ได้ล้อแม็กก้านยกหล่อๆนะครับผมฝากระโปรงต่างนี่ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนะครับเดิมทุกจุดทะเบียนสวยๆครับคันนี้ เนี่ยแล้วตัวรถเนี่ยเนียนมากคุณผู้ชมเนียนตามากนะครับไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยนักยิ้มอะไรใด ๆ เลยนี่ครับแก้มด้านข้างแนบชิดสนิทหมดนะครับ โอ้โหน่าโดนมากคันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูหน่อยนะล้อแม็กนี่เป็น TE นะครับ ได้เป็นก้านยกนะฮะ หล่อๆเลยนะฮะ มากับ ยาง เดี๋ยวขอดูได้เป็นยางโยโกนะฮะ ได้เป็นยางโยโกดูปีหน่อย ปีอยู่ไหนเอ่ย นะสเปคยาง 265 60 R18 นะครับ ได้ยาง ได้เป็นล้อ 18 นิ้วนะครับ ดอกเหลือๆเต็มๆเลยคุณผู้ชมวิ่งได้ยาวๆนะครับ ดูช่วงล่างหน่อยโอ้โหช่วงล่างดูอย่างกริบคุณผู้ชมนะครับ แต้มสีโรงงานอะไรต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะกริบมากๆคันนี้นะครับ ดูหัวชงหัวโช้ค เงาแวบเลยคุณผู้ชมนะครับนี่สภาพเดิมสวยเลยนะคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องปรับสภาพใดๆนะสภาพเดิมหมดคันนี้สวยงามนะกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ มีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะเป็น smart เป็น keyless นะครับ Start Smart Entry นะครับ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งด้านผู้ขับและด้านข้างผู้ขับเลยนะฮะตัวรุ่นนี้ด้านในใหม่กริบเลยนะดูคอนโซลต่างๆ ได้เป็นสี ออกสี rose gold นะออกสี rose gold เลยคันนี้ติดวัด boost มาให้ด้วยหล่อๆนะครับเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดด้านในอีกทีหนึ่งขออนุญาตพาชมโครงสร้างตัวรถก่อนนะครับ เอาแบบให้ละเอียดยิบเลยเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเลยนะครับ ให้คุณตัดสินใจซื้อได้นะครับ ผ่านคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ดูสปอตเม็ดอาร์คครับเรียงเม็ดสวยๆนี่ ไม่มีร่องรอยการตัดการต่อตัวรถใดๆนะครับ นี่ยังไม่มีคนเคยแกะเลยนะเนี่ยยางยังแน่นๆอยู่เลยนะฮะบอดี้เนี่ยซ้อนกัน 3 แผ่นครับคุณผู้ชมนะบอดี้ซ้อนกัน 3 แผ่นสวยๆเดิมๆนะครับรับประกันโครงสร้างตัวรถครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับ ถ้าตรวจเจอผมรับซื้อคืน 100%เต็มจำนวนครับนะถ้าคุณตรวจเจอว่ารถเคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไม้หรือว่าเล่มชำรุดสูญหายนะผมรับซื้อคืน 100%เต็มจำนวนครับ นี่ให้ดูบอดี้ซ้อนกัน 3 แผ่นแบบนี้นะครับ เดิมๆหมดนะสปอตเม็ดอาร์คไม่มีร่องรอยการตัดการต่อตัวรถนะครับเห็นสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับแล้วสปอตเม็ดอาร์คไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊แบบนี้เดิมทุกจุดแน่นอนนะครับ เดิมๆไม่ทำสีแน่นอนนะฮะ ดูหัวน็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการขันการไขการขยับใดๆนะทั้งด้านบนด้านล่างเดิมๆสวยๆนะฮะโอ้โหสีขาวมุกด้วยนะได้เป็นสีขาวมุกสวยๆครับ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะมองเห็นไหมเป็นสีขาวมุกนะ สวยเลยนะครับดูด้านหลังหน่อยนะ ที่ขอบประตูก็จะมีไฟ Ambient Light นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะฮะเป็น LED Light Guiding นะครับ อันนี้พับเบาะมาก็จะเรียบเท่ากันแบบนี้เลยนะเนี่ยดูรอยต่อเห็นไหมเรียบเท่ากันสวยเลยตัวนี้เนี่ยผมชอบ MU-X ตรงที่เขาเบาะเขาจะเรียบเท่ากันเนี่ยแหละนะครับ เวลาพับเบาะนะด้านหลังก็จะมีที่พักแขนเบาะได้เป็นเบาะหนัง Coolmax นะคุณผู้ชมนะครับ ได้เป็นหนัง Coolmax แล้วใหม่ๆ ตึงๆ สวยๆนะ อันนี้มีที่วางแก้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของตัว MU-X เนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ใต้ล่างแบบนี้นะ โอ้สวยนะ ซ่อนอยู่ใต้ล่างแบบนี้ไม่เป็นหลุมเหมือนของ Toyota นะครับ ด้านหลังก็มีตัวชาร์จไฟบ้านด้วยนะคุณผู้ชมนี่หนึ่งจุดนะครับปลั๊กไฟแล้วก็ USB 2 รูนะครับ อันนี้กำลังเก็บสภาพอยู่นะ รถเข้ามาใหม่ๆกันกำลังเก็บงานผมรีบเอามาถ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวพลาดนี่ ติดถังอะไรมาให้ <laughs> อันนี้เป็นเบาะมานั่งนะผมเอาถังมานั่งออกมาถ่ายคลิปให้คุณดูนะครับ เพราะว่ารถยังปรับสภาพอยู่นะครับ ถ้ารอปรับสภาพเสร็จไปก่อนแน่นอนนะครับ เครื่อง 3,000 หายากมากคุณผู้ชมนะครับ นี่บอดี้ซ้อนกัน 3 แผ่นครับ สวยเลยนะแล้วก็สปอร์ตเวนอาร์คเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ ลึกๆ สวยๆ ไม่มีรอยตัดรอยต่อใดๆ ไม่มีการทำสีนะครับ แบบนี้ชัดเจนเดิมทุกจุดครับ ด้านหลังประตูไฟฟ้านะครับ ดูนะครับฐานเหลี่ยมตัวรถต่างๆเนี่ยคมชัดสวยนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยครับไฟท้ายเนี่ยใสๆเงาๆประตูเนี่ยได้เป็นประตูไฟฟ้าครับประตูหลังนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 4ตำแหน่งนะฮะสวยเลยคุณผู้ชมนะครับดูพรมสักหลาดนะครับ ดำๆเงาๆนะสวยๆไม่มีรอยด่างรอยฉีกขาดใดๆมีช่องเก็บสัมภาระตรงนี้ 1 ช่องนะครับอยู่ด้านล่างนะก็จะเสริมให้พื้นมันเท่ากันแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองพับเบาะให้ดูเนี่ยพื้นก็จะเรียบเท่ากันแบบนี้เลยนะฮะ สวยงามน่าใช้คุณผู้ชมนะครับ บอกเลยคันนี้จัดได้ครับนะเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ตรงนี้นะฮะอันนี้เขาเอาเซตออกอยู่นะครับ เซตออกไปทำความสะอาดอะไรต่างๆอยู่นะ ก็จะมีแม่แรงนะครับ อุปกรณ์เปลี่ยนยางนะต่างๆมีมาให้นะฮะ เดิมหมดนะครับ มี power outlet ตรงนี้ 1 จุดนะครับ พร้อมไฟตรงนี้ นี่ มีมาให้ 1 จุดนะครับ เดี๋ยวมาดูล้ออะไหล่กันบ้างนะฮะ โอ้ล้ออะไหล่ดูแค่ดอกเนี่ยเห็นลึกๆเลยคุณผู้ชมนะครับดอกเหลือๆเต็มๆเลย ดูช่วงล่างครับแน่นๆ ไม่มีรอยสนิมนะใหม่ๆสวยๆเลย นะเดี๋ยวดูตัวฝากระโปรงต่างๆนะครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีการขันการไขขยับใดๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนแปลว่าไม่เคยโดนชนท้ายมาแน่นอนแบบนี้ นะหัวน็อตเดิมๆนะครับ ดูรางน้ำอะไรต่างๆนะครับ เดิมหมดนี่ ดูผมพาดูแบบเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะ เวลามาดูรถมือสองเขาจะดูอะไรกันบ้างเนี่ยผมพาดูหมดเลยนะรางน้ำฝากระโปรงนะครับ โครงสร้างตัวรถต่างๆนี่ครับประตูไฟฟ้าครับ คุณกดแค่ ปุ่มเดียวนะฮะประตูไฟฟ้าปิดเลยนะมีกล้องหลังมาให้พร้อมสวยๆครับโลโก้ MU-X ชัดๆนะครับ สวยคุณแล้วดูไฟท้ายนะครับ ออกรมดำหน่อยๆนะครับ แล้วไฟท้ายเนี่ยใสๆเงาๆเลยนะไม่มีรอยเบียดรอยขูดรอยแตกรายงาใดๆนะฮะ สวยงามเลยได้เซ็นเซอร์หลัง 4 ตำแหน่ง ดูแก้มด้านข้างครับ แนบชิดสนิทกันนะครับโป่งซุ้มล้อคมคมๆสวยๆนะครับ เส้นสายตัวรถนะฮะคมๆชัดเจนนะคันนี้ชัดเจนมากนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างฝั่งนี้ต่อนะครับ มาดูโครงสร้างตัวรถฝั่งนี้กันต่อ นี่สปอร์ตเม็ดอาร์ครับ เรียงเม็ดสวยๆ นี่ไม่มีร่องรอยการตัดกันต่อใดๆนะครับ แบบนี้เดิมสวยซื้อได้ครับ แล้วคันนี้ไมล์70,000โลคุณผู้ชมนะฮะใช้งานไปน้อยมากๆนะครับไมล์แค่70,000โลเท่านั้น เจ้าของเก่าก็ดูแลดีนะครับ ลงล้อมาให้พร้อมนะครับ แล้วก็ ติดวัดบูทมาให้พร้อมนะครับ ลงล้อมาให้ติดวัดบูทมาให้แบบนี้สายซิ่งแน่นอนนะฮะใครที่เป็นสายซิ่งก็มาจัดได้เลย แต่งสวยนะ ไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำอะไรนะครับเดิมๆหมด นี่นะครับ สปอร์ตเมนอาร์คสวยๆครับเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้ คุณแบบไมล์แค่70,000โลนะแล้วได้แบบรถปีใหม่ๆ ปี 20เนี่ยฮะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันหน่อย ตัวนี้เป็น Engine Start ครับ Push Start Smart Entry นะครับ นี่ชึ่งเดียวติดนะครับ พวงมาลัยครับ ลื่นๆเลยนะ ไม่มีติดขัดใดๆนะฮะ ใช้งานปกติ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 71,000 โลนะครับ ใช้น้อยใช้งานน้อยมากๆ คุณผู้ชมนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปรับสปีดที่พวงมาลัยนะครับ Paddle Shift แบบนี้นะ ได้เป็นเกียร์ Paddle Shift ครับ ปรับสปีดที่พวงมาลัยได้ก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับ ได้ feel เหมือนขับเฟอร์รารี่เลยนะ <laughs> มี cruise control ครับนะ มี cruise control มีสั่งการด้วยเสียงนะ ได้พวงมาลัย multifunction นะครับ นะฟังก์ชันครบครบเลย ดูจอกลาง touch screen ครับ ใหญ่มากคุณผู้ชมนะครับ จอกลาง touch screen ใหญ่มาก อันนี้ก็จะรองรับนะครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ นะ รองรับหมดนะครับ นี่แบ่งจอได้นะฮะ ก็จะรองรับเป็นพวก CarPlay นะครับ นะเนี่ยรองรับหมดนะฮะ Apple CarPlay ถือว่า คุ้มนะมาคันนี้มาในราคา7 879,000 บาทนะฮะคุ้มมากคุณผู้ชม ปกติเนี่ย Ultimate ตัว 1.9 เนี่ยมาก็เกือบล้านแล้วนะครับ9กว่าๆนะครับ แต่วันนี้ มาได้มาตัว 3.0 เนี่ยครับแล้วเป็นตัวUltimate นะได้เป็นตัว 3.0 ปี 20 มาในราคาเนี้ย 879,000 ผมว่าเหมาะสมมากๆนะฮะถือว่าคุ้มต่อลูกค้าเลยนะฮะ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ เป็น dual ด้วยนะฮะแบ่งอิสระซ้ายขวานะครับ ก็จะมี TRC ครับกันล้อเลื่อนล้อถลายเนี่ย แล้วก็ช่วยลงทางลาดชันนะครับติดเซนเซอร์นะครับอะไรต่างๆ มีมาให้ครบนะฮะเบรกมือไฟฟ้าครับ auto brake hold นะครับ ครบจบ เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮเดี๋ยวดูกล้องถอยนะครับ นี่มีกล้องถอยแล้วกล้องอย่างชัดคุณผู้ชมนะมีน้องมาถูพื้นอยู่ด้านหลังก็เห็นกันเลยนะครับ ชัดมากคุณผู้ชมนะครับ กล้องหลังเขาแจ่มมาก นะ บอกหมดเลยทุกอย่างนี่ครับอ่ะ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวดู อันนี้ช่องใส่แบบซีดีนะครับ จะอยู่ในช่องนี้นะครับ อยู่ในช่องเก๊เก็บของนี่ เดี๋ยวดูอุปกรณ์แล้วก็คู่มือหน่อยนะครับ คู่มือเขามีอะไรให้บ้าง อันนี้คู่มือมัลติมีเดียครับ คู่มือมัลติมีเดียนะครับ แล้วก็ อันนี้คู่มือของ สิทธิของลูกค้าอันนี้ครับ เกี่ยวกับ รถยนต์ Isuzu นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ครับแบบ Exclusive เป็นคู่มือเกี่ยวกับ การเลือกใช้แล้วก็ติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะครับ ครบเลยคุณผู้ชมอุปกรณ์อะไรต่างๆนะนี่ คำแนะนำเพิ่มเติมในการใช้รถ Isuzu D-Max และ MU-X นะครับ อันนี้คู่มือการใช้เครื่องเล่น DVD นะฮะ แล้วก็เล่มใหญ่นี้เลยนะครับ คู่มือของตัวรถเลยนะฮะนี่ครบ อุปกรณ์ครบขนาดนี้นะฮะเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีมากๆเลยคุณผู้ชมนะฮะ คุ้มค่ามากแล้วสภาพใหม่ๆกริบๆเลยคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะฮะ พาไปดูห้องเครื่องกันบ้างคันนี้ได้กระจกตัดแสงไฟฟ้าออโต้นะครับกระจกออโต้แล้วดูหลังคาเนี่ยใหม่กริบไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆเลยนะฮะ ใหม่ๆกริบๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อนะด้านในประมาณนี้ ดูห้องเครื่องหน่อย ผมว่าใหม่กริบแน่นอนนะครับดูจากสภาพด้านนอกยังเช้งขนาดนี้นะผมว่าด้านในก็ใหม่เช้งแน่นอนนะฮะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ เปิดฝากระโปรง โอเคเดี๋ยวขอค้ำหน่อย โอ้โห ฝาเครื่องแบบใหม่ๆเงาๆเลยคุณผู้ชมเนี่ยตัวเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยหัวน็อตไม่มีการขันการไขขยับนะครับ ไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมานะครับแล้วก็ไม่มีเขม่าวควันใดๆนะครับคันนี้เครื่องยนต์4สูบครับ 2,999 ซีซีนะครับได้190แรงม้าคุณผู้ชมโคตรแรงขุมพลังเหลือๆนะครับโคตรแรงผมบอกได้เลย มาเดี๋ยวพาดูโครงสร้างตัวรถต่างๆเนี่ยครับหัวน็อตเนี่ยฮะไม่มีการขันการไขเนี่ยเดิมๆหมดนะซีลเนี่ยจิกเป็นรอยเล็บแบบนี้ นะครับ นี่จิกเป็นรอยเล็บแบบนี้สวยงามนะครับฝากระโปรงต่างเดิมๆหมดนะครับ รูกลมกลมสวยครับ ฉนวนกันความร้อนไม่ตกท้องช้างแบบนี้เดิมๆนะครับ หัวน็อตฝั่งนี้ครับเดิมๆด้านในด้านนอกเดิมหมดนี่ฮะแก้มด้านข้างเอามาต่อนะครับ เมื่อกี้คลิปตัดไปนะฮะหัวน็อตต่างๆเนี่ยเห็นไหมแก้มด้านข้างฝั่งซ้ายนี่ครับไม่มีการขันการไขขยับใดๆนะครับแผ่นเพลทก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเช็คให้แล้วนะฮะตรงกับในเล่มเลยนะฮะแบตเตอรี่ได้เป็นลูกใหญ่แบบนี้นะครับ หัวน็อตต่างๆเห็นไหมคุณผู้ชมคานหม้อน้ำเนี่ยดูง่ายมากๆนะครับนี้ฝากรองนะครับ ซิ่งด้วยนะ เป็นไทเทเลยนี่ฮะหัวน็อตต่างๆครับ นี่เดิมๆหมดนะ ไม่มีการขันการไขการขยับใดๆนะฮะดูเดิมๆหมดนะฮะ แก้มด้านข้างเนี่ยไม่เคยโดนมาแน่นอนนะครับระบบเบรก ABS นะฮะต่างๆใหม่ๆเงาๆนะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆเลยนี่ครับแบบนี้นะฮะมาจัดได้เลยคันนี้ 879,000 บาทครับคันนี้นะฮะตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยคุณผู้ชมต้องรีบหน่อยนะครับแล้วไมล์แค่70,000 โลนะครับ กับแบบว่าตัว 3.0 เนี่ยผมบอกเลยว่ามาไวไปไวมากๆแล้วราคานี้ด้วยนะครับมาไวไปไวเลยนะฮะ ก็คือมันจะแล้วแต่ดวงนะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างนี้นะครับ รถที่เราเข้ามาเนี่ย เราเข้ามา แพงนะฮะเราก็ขายตามราคานะต้องมีกำไรนิดหน่อยนะครับแต่ถ้ารถคันไหนที่เข้ามาถูกเราก็ไม่ขายแพงนะเราก็ขายถูกนะมันอยู่ที่การรับเข้ามานะครับซึ่งลูกค้าก็จะมันก็ต้องสุ่มดวงนิดนึงนะครับถ้าจังหวะคันนี้เข้ามาในจังหวะที่รถเข้ามาแพงนะผมก็จะขายแพงนะฮะแต่คันนี้เข้ามาไม่แพงนะครับก็เลยได้ไปในราคานี้ผมว่าคุ้มเลยนะครับคุ้มต่อลูกค้าเลยนะเพราะว่าผมตรวจรถให้274จุดไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วผมเอารถไปเข้าช่วงล่างยางแบตเตอรี่กับบริการไทยพัฒน์นะครับเช็คให้หมดช่วงล่างยางแบตเตอรี่เป็นถ่ายของเหลวนะครับเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะฮะเช็คให้ครบเลยนะฮะเกี่ยวกับของเหลวเนี่ยนะฮะเช็คให้หมดคุณปลอดภัยแน่นอนนะฮะแล้วไม่ต้องจุกจิกตามหลังนะครับ ไม่ต้องจุกจิกตามหลังคือหมายถึงว่า คุณไม่ต้องไปแวะเปลี่ยนยางไม่ต้องไปแวะเช็คยางไม่ต้องไปแวะตั้งศูนย์ตั้งถ่วงล้ออะไรแล้วนะครับหรือว่าไม่ต้องไปแวะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับครบจบที่ต้าที่เพชรยนต์ต้าดูแลให้คนเดียวเลยนะครับดูแลให้ครบจบนะไม่ต้องห่วงพิเศษแน่นอนนะครับพาชมละเอียดทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะครับหรือว่าใครนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกรุงเทพมหานครแอดเบอร์โทรนี้ได้เลยด้านล่างนี้นะฮะ 0623947748 นะครับต้าที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับ แอดเบอร์โทรมานะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้ แล้วก็วิดีโอคอลไลน์ดูรถตัวจริงกันนะฮะถ้าถูกใจเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ที่บ้านครับ ถ้าผลอนุมัติแล้วสะดวกมารับรถนะครับ แอดต้ามานะไม่สะดวกมารับรถบอกต้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้าส่งรถสไลด์ให้ถึงที่เลยนะครับ แต่งตัวหล่อๆสวยๆรอรับรถอยู่ที่บ้านสบายๆได้เลยนะครับ ได้ขับ MU-X 3000จัดทรงลงล้อติดวัดบูธมาให้หล่อๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อต้ามาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบรถ SUV รถ PPV แบบนี้นะฮะ ติดตามช่องนี้ไว้ เดี๋ยวมีมาอัปเดตกันอีกเรื่อยๆนะครับหนุนมีเข้ามาใหม่เต็มเลยนะครับ มีฟอร์จูนตรงโน้นอีกนะฮะเข้ามาใหม่เต็มนะบอกเลยสต็อกรถเพียบนะฮะสนใจก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถมาอัปเดตใหม่ๆ เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้าขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ